สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับเพราะว่าผมปูปูครับวันนี้ผมมีเมนูอาหารจีนที่มีชื่อว่าหูฉลามนึ่งกังป๋วยเจี๋ยนน้ำแดงนะครับเอามาฝากคุณผู้ชมวิธีการทำไม่ยุ่งยากครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมของเราในวันนี้กันก่อนครับ ครับผมสำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยน้ำซุปหูฉลามนะครับตัวนี้หูฉลามขาวหรือเม้งนะครับผม เห็ดหอม หั่นเป็นชิ้นเล็กนะฮะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้หรือเป็นเต๋าก็ได้ตัวนี้แฮมยูนานผมเอาน้ำซุปใส่ลงไปนะครับแล้วก็ไปนึ่งให้มันนิ่มนะครับตัวนี้กังป๋วยเหมือนกันครับเอาน้ำซุปใส่ลงไปแล้วก็นึ่งจนนิ่มนะครับ ตัวนี้กระเทียมจีน สไลด์เป็นแผ่นนะครับ เนื้อปู แป้งมันฮ่องกง น้ำมันงา เหล้าจีน น้ำมันหอย ตัวนี้ซอสปรุงรสนะครับ ต่อมาเป็นน้ำมันข้าวโพด พริกไทยป่น น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวตัวสุดท้ายนี่คือซีอิ๊วดำแบบไม่หวานนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับตอนนี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยการวอร์มกระทะนะครับเดี๋ยวผมจะเอากระเทียม ลงไปย่างด้วยไฟ อ่อนๆ สักหน่อยนะฮะเพื่อให้กระเทียมเนี่ยพอเหลืองน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะครับคุณผู้ชมใส่แค่พอประมาณ ถ้ารู้สึกว่าเยอะมากเกินไปเทออก นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเอากระเทียมที่สไลด์แล้วนะครับ วางลงไป ในกระทะแบบนี้นะฮะ สิ่งที่เราต้องการคือให้กระเทียมเนี่ย มีสีออกเหลืองๆนิดนึง นะครับเพื่อที่ให้มันมีความหอมไม่ต้องทอดไม่ถึงกับกรอบนะฮะเพราะว่า เหมือนเรากระเทียมลงไปจี่ไม่ได้เอาลงไปทอดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอมันเหลืองเรากลับมาดู ขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับตอนนี้นะครับสังเกตกระเทียมผมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เล็กน้อยแล้วนะครับผมกลับด้านแล้วก็พยายามจะผัดให้มันเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้พอเราพักเอาไว้เลยไม่ต้องปรุงรสใดๆทั้งสิ้น ทีนี้เนี่ย ต่อไปเราใช้น้ำมันตัวเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยน เปิดไฟแรงเลยฮะ น้ำมันของเราก็จะมีกลิ่นกระเทียมด้วยคราวนี้ผมใส่น้ำมันเติมไว้นิดหน่อย ทิ้งไว้จนน้ำมันร้อนเดี๋ยวผมจะผัดเจ้าตัวเห็ดหอมต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันผมเริ่มร้อนแล้วผมใส่เห็ดหอมลงไป ผัดเจ้าเห็ดหอมเนี่ยให้มีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็พอเปลี่ยนสีเล็กน้อยก็พอ ขั้นตอนนี้คุณผู้ชมควรจะใช้ไฟแรงนะครับ สิ่งที่ผมต้องการคือต้องการให้น้ำมันตัวนี้ มีกลิ่นของเห็ดหอม แล้วก็ ให้เห็ดหอมมีกลิ่นของกระเทียมด้วย เสร็จแล้วเนี่ยผมใส่เหล้าลงไปครับ รอจนแอลกอฮอล์มันระเหยออกหมด นะครับ แล้วก็พักเห็ดหอมเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยเห็ดหอมของเราไม่ได้ปรุงรสนะฮะแต่ว่าก็จะมีกลิ่นของเหล้าแล้วก็กระเทียม โอเคเรียบร้อยพักไว้เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ ครับต่อไปนะครับผมจะมาทำในส่วนของน้ำแดงที่ใช้เจียนนะครับผมเริ่มต้นผสมซอสของผมตามสูตรก่อนนะครับน้ำตาลทราย แล้วก็ ตัวซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ แล้วก็ พริกไทยป่น น้ำมันงากับเหล้าจีนผมยังไม่ใส่นะครับคุณผู้ชม ผมผสมแค่นี้ก่อน นะครับต่อไป ผมเริ่มต้นด้วยการ ตั้งกระทะนะครับให้ร้อน เสร็จแล้วเนี่ยผมจะใส่ เหล้าจีนลงไปฮะ รอจนเหล้าจีนงวดนะครับผม หลังจากนั้นใส่น้ำซุปลงไปครับ น้ำซุปเนี่ยผมใส่ลงไปตามอัตราส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไฟแบบนี้นะครับให้มันงวดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้น้ำซุปเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นทีนี้ลักษณะอาหารในการเจี๋ยเนี่ยผมไม่ต้องการน้ำเยอะมากจนเกินไปก็แค่พอประมาณก็พอนะครับเดี๋ยวพอน้ำซุปผมงวดได้ที่แล้วมาปรุงรสกันครับ ครับตอนนี้นะครับน้ำซุปของผมเริ่มงวดไปนะครับจากที่ผมใส่ลงไป3กระบวยก็เหลือกระบวยกว่าๆนะครับผมเทออกครับพักไว้ในชาม เสร็จแล้วกระทะกลับมาตั้งไฟอีกรอบนะครับเดี๋ยวรอจน กระทะแห้งผมใส่น้ำมันลงไป ระวังนะครับถ้าเกิดกระทะไม่แห้งเนี่ยมันน้ำมันมันโดนน้ำมันก็จะกระเด็นได้นะครับทีนี้ตอนนี้เราต้องตั้ง ให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะฮะ ตอนนี้ผมใส่ซอสที่ผสมลงไปแล้วนะครับคนให้เข้ากับน้ำมันนะฮะ ระวังอย่าให้ไหม้เด็ดขาดนะครับ เสร็จเติมน้ำซุปกลับลงไปครับ ชิมรสชาติ โอเค เสร็จเรียบร้อยผมจะให้มันตอนนี้นะครับน้ำซุปก็ออกมาเป็นสี ออกแดงๆแล้วต้องการให้มันเข้มกว่านี้อีกหน่อยนึง ใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับใส่นิดเดียวพอนะครับ ซีอิ๊วดำนี่จะช่วยให้สีเนี่ยมัน เป็นสีแดงชัดมากขึ้นนะครับ ต่อไปครับใส่แป้งมันฮ่องกงไปครับ แป้งมันฮ่องกงเนี่ยมีคุณสมบัติดีเวลาเราใส่ลงไปในเจ้าตัวน้ำซุปหรือว่าเวลาเราทำอาหารประเภทเจียนะครับใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปเนี่ยมันจะไม่คืนตัว นะครับเวลาเลือกซื้อคุณผู้ชมก็เน้นย้ำกับคนขายด้วยนะครับว่าต้องการแป้งมันฮ่องกงเอาไปทำอาหารจีนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการคือเราต้องรอให้น้ำเนี่ยเดือดจัดนะครับ ค่อยๆหยดแป้งมันลงไป คนอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าใส่ลงไปทีเดียวเยอะๆนะครับไม่งั้นมันถ้าคุณผู้ชมใส่ลงไปทีเดียวเยอะๆเนี่ยเจ้าตัว น้ำซุปเนี่ยก็จะกลายเป็นปึกเป็นก้อนขึ้นมานะครับไม่สวย ตอนนี้นะครับดูนะฮะ น้ำซุปเนี่ยเริ่มข้นแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับผมใส่น้ำมันงา ใส่นิดเดียวนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ครับต่อไปนะครับผมเริ่มจัดจานแล้วนะครับผมจะเอาตัวแฮมยูนานเนี่ย เรียงไว้บนจานก่อน เหตุผลที่ผมไม่ได้ปรุงรสลงไปในตัวไอเห็ดหอมเนี่ยก็เพราะว่าตัวแฮมยูนานกับกังป่วยก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างเค็มแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัว น้ำแดงเนี่ยก็จะมีรสชาติเค็มอีกเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะไม่ปรุงรสอะไรลงไปเยอะ นะครับเรียงไปอ้อ เหตุที่เมื่อกี้ผมแยกน้ำออกนะครับแล้วเอาเจ้าตัวซอสเนี่ยลงไปเจียนกับไปผัดกับน้ำมันเนี่ยเพื่อที่จะให้มันมีกลิ่น พิเศษมากขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมใส่ลงไปในน้ำซุปเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่มี จริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับผมที่ต้องการให้อาหารมันมีกลิ่นนะครับตอนนี้ผมเรียงเจ้าตัวแฮมยูนานลงไป เสร็จปุ๊บกระเทียมฮะ เทียมที่ย่างก็เรียงทับลงไปเลย ตามด้วยเห็ดหอม จะเรียงยังไงก็ได้นะครับจะให้มันอยู่ข้างๆก็ได้ เป็นไร เวลาทานเราก็ทานด้วยกันทั้งหมดอยู่แล้ว ครับต่อมาก็เจ้าตัวหูฉลาม ถ้าคุณผู้ชมจัดเสิร์ฟนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวหูฉลามเล็กกับใหญ่ปนอยู่ด้วยกันก็พยายามจะเอาไอ้ตัวที่มันเป็นชิ้นเล็กลงไปข้างล่างก่อนนะครับพอเวลาเราเอาไปเสิร์ฟ เนี่ยหน้าตาข้างบนมันจะได้ดูใหญ่ๆน่ารับประทานนะฮะ เสร็จแล้วเรียงไว้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ราดเจ้าตัว น้ำแดงลงไป นะครับแล้วก็โรยพริกไทยป่น ด้านหน้านะฮะ เสร็จแล้วตามด้วยกังป๋วยกังป๋วยนี่เราก็ฉีกเป็นเส้นนะครับคุณผู้ชม นึ่งจนนิ่มแล้วก็ขยี้ฉีกเป็นเส้นเลย โรยด้านหน้า สุดท้ายใส่เนื้อปูครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หูฉลามเจียนซอสน้ำแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะเสิร์ฟพร้อมกับถั่วงอกนะครับ แล้วก็มีแฮมยูนานคั่วนิดหน่อยผักชี แล้วก็จิ๊กโฉ ทานควบคู่กันไปด้วยนะครับ บางอย่างก็มีรสชาติเค็มบางอย่างก็จืดผสมปนเปอยู่ด้วยกันนะครับ ทานไปพร้อมๆกัน รับรองว่าเมนูนี้อร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไปกับ foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ